สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวแต๋วก็สิพามาเฮ็ดคั่วหนูอีกแล้วเด้อจ้า ที่เราไปหากันเมื่อคืนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาเริ่มตำพริกเลยเด้อจ้ะ มาจ้ามาเริ่มตำพริกแกงเลยเนาะ นี่ก็ใส่พริกจ้ะ ใส่หัวไชไคซอยจ้ะ ใส่ข่า กระเทียมจ้ะ ใบมะกรูด ตำให้มันแหลกเลยเด้อจ้ะ ให้มันละเอียดเลย นี่เนาะจ้ะ หนูที่เราได้มาเมื่อคืน ตัวบักใหญ่หนึ่ง มาสับกันเลย ใส่กระไรเลย ง่ายเนาะหามาคืนนี่เนาะจ้ะ หนูสับเรียบร้อย จ้า นี่ต่อไปก็มาสับใบแกงขมเนาะ เอาใบใบมันเนาะจ้ะ สับให้มันมุนๆไปเลย คนใดมักขมก็ ผู้ใดมักขมก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักขมก็ใส่น้อยน้อยเนาะจ้ะ อันนี้สาวแต๋วก็บ่ค่อยมักขมปานใด ใส่น้อยน้อยเอา สับให้มันแหลกเนาะ อย่าให้มันมีกาก มันสิบ่แซ่บ ไม่ ไม่ ผักแกงขมนี่มันแก่แรงเนาะจ้ะ มันก็เลยขมแรง ถ้ามันอ่อน ช่วงมันอ่อนเด้อ มันแรง ใส่หลายมันก็บ่ขมจ้ะ มันมันแรงเนาะ อ่ะ จับได้ส่ำนี้ก็เอาไปไว้นำหมู่มันเลยเนาะ มื้อนี้ก็ใช้เตาถ่านเอาเนาะจ้ะ ให้มันได้บรรยากาศแหน่ น้อยน้อยเนาะ โอ๊ย บ่ได้กินหนูโดนแล้วต่อไปก็ใส่ถ่านเนาะจ้ะ ใส่ถ่าน มาจ้ะ พร้อมเฮ็ดนำกันเนาะ ตั้งกระทะได้เลย ใส่น้ำมันลงไปก่อนเนาะ ใส่พริกที่โขลกลงไปจ้ะ คั่วคั่วให้มันหอมก่อน ใส่หนูกับผักแกงขมลงไปจ้ะ คนๆ ใส่ซอสหอยจ้ะ ตามด้วยซอสเขียว คนก่อนอย่ามันไหม้ ต่อไปก็รสดีด้วยจ้ะ ตามด้วยน้ำมะขามเนาะ สีสันน่าทานแฮง ใส่น้ำจ้ะ แก้วหนึ่ง อันนี้แล้วแต่ไผมักบ่มักเนาะ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ ตามด้วยชูรสจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ตามด้วยข้าวคั่วจ้ะ คนคน ตามด้วยน้ำปลาน้อยหนึ่งจ้ะ เพื่อความหอมของน้ำปลา ที่เด็ดสำคัญเลยจ้ะ ขาดบ่ได้ ใบกะเพราป่าจ้ะ สูตรเด็ด กินแล้วร้อนวาบวาบ คนคนคน เสร็จแล้วจ้า เมนูคั่วหนูนาของสาวแต๋วบ้านนา พร้อมเสิร์ฟจ้ะ ปรุงลงก่อน อุ๊ย เสร็จแล้ว นี่จ้ะ คั่วหนูของเรา เป็นเมนูที่โดนแฮงอ่ะบ่ได้กินอ่ะ โดนมาก นานมาก สมการรอคอยจ้ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งได้ส่ำนี้เนาะจ้ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้สาวแต๋วช่องสาวแต๋วบ้านนานำแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังก็สิมาเฮ็ดคลิปต่อๆไป เป็นกำลังใจให้สาวแต๋วบ้านนานำแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า